อ่าเดี๋ยววันนี้มาทำกาแฟด้วยเจ้าเครื่อง STARESSO นะครับ เป็นเครื่องรุ่นที่แบบว่าออกมานานพอสมควรแล้วนะครับ กับนี่เลยนะครับ SP สามร้อย นะครับ เป็น Gen สอง นะ สังเกตง่ายๆนะครับสำหรับ Gen สอง ก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับที่มันเป็นสีเงินนะไม่ใช่สีดำนะครับ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยมันก็มีพอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยมาตรฐานนะการทำงานของการสกัดกาแฟเนี่ยนะครับแทบจะใกล้เคียงกันเหมือนเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แตกต่างนะครับสำหรับใครจะใช้รุ่นใหม่นะครับ Gen สาม หรือว่าจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยอย่าง Gen สอง Gen หนึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูนะครับกับการสกัดกาแฟ extraction นะครับกับการสกัด coffee กาแฟให้เกิด crema นะครับในรูปแบบเดิมๆนะว่าเป็นยังไงในวันนี้จะช็อตสวยไม่สวยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับกับนี่เลย STARESSO SP สามร้อย ครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวเดิมๆนะเดี๋ยวอธิบายกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นถ้วยรองนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นขาตั้งในการจะ <coughs> พับเก็บก็ได้นะฮะสำหรับใครที่อยากจะไป เดินทางไปแคมป์นะครับหรือว่าจะไปป่าเขาลำเนาไพรได้หมดเลยนะครับก็จะเป็นการแบบลักษณะคันโยกนะครับ ก็เก็บลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาพกไปไหนอะไรเงี้ยก็จะง่ายหน่อยมันก็จะเล็กนะแค่นี้เองนะสำหรับใครที่มีกระเป๋านะครับซื้อกระเป๋าก็สามารถจะเก็บได้นะถ้าใครไม่ได้ซื้อกระเป๋าก็ไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันหรือจะเก็บใส่กล่องของเขาเองก็ได้นะทีนี้วิธีการที่จะเอามาใช้งานนะครับก็ เล่นแค่นี้นะครับ พลิก กลับฝั่งมานะครับก็กลายเป็นขาตั้งแล้วนะสำหรับเจ้าตัว SP สามร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถ้วยนะครับถ้วยนี้เอาไว้รองกาแฟทานนะครับยกถ้วยทานได้นะครับแล้วก็เอาไว้รองรองกาแฟนะครับซึ่งมีความสูงในขนาดความสูงและความกว้างที่สามารถตั้งกับขาเดิมๆเขาได้เลยนะอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว ที่จะสกัดออกกาแฟออกมานะครับจะเป็นตัวที่เป็น bottom ด้านล่างนะครับจะมีตะกร้านะครับบาสเกตนะครับตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสกัดกาแฟนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆถอดออกมาทีละชิ้นเลยนะจะได้รู้ว่าเดิมๆเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ ก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีชิ้นตัวเล็กนะครับในการเพิ่มแรงดันอีกชิ้นหนึ่งนะ ตัวด้านด้านล่างนะครับเขาจะเรียกว่า bottom นะครับ bottomless นะมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี่นะครับเป็นตัวฟิลเตอร์ต่างๆนะครับเป็นแผ่นกระจายน้ำต่างๆนะครับซึ่งไซส์ไม่เท่ากันนะครับตัวบาสเกตตัวนี้ก็จะมีไซส์ไม่เท่ากันด้วยเดี๋ยวผมจะถอดออกมาทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวก้านปั๊มนะครับเป็นฝาปิด ตูดนะครับแล้วก็ก้านปั๊มวิธีการเปิดนะครับหมุนสลักมานะครับมันก็จะเด้งขึ้นมากลายเป็นตัวปั๊มได้นะครับแต่ถ้าวางลงไปแล้วหมุนปิดนะครับ นะครับก็สามารถที่จะเก็บได้เหมือนกันนะครับโดยดูตำแหน่งที่เขา mark เอาไว้ครับตำแหน่ง mark ให้ตรงกับจุด mark ของเขานะครับเมื่อตรงกันเมื่อไหร่มันจะเด้งออกมานะครับเมื่อไม่ตรงมันจะเป็นการล็อกปิดนะครับก็มีอุปกรณ์แค่นี้นะครับก็สามารถที่จะสกัดกาแฟได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับเวลาประกอบเจ้าตัว SP สามร้อย เดิมๆนะเขาทำยังไงนะครับตัว bottom plate นะครับตัวนี้เนาะ เป็นตัวด้านใต้นะครับซึ่งมันจะมียางสีขาวๆอยู่นะครับก็สำหรับใครที่มันเสื่อมสภาพก็มีอะไหล่ซื้อเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าถ้าใครใช้ไม่หนักเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับคนที่กดกาแฟกินแค่วันละแก้วอะไรแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับก็น่าจะใช้ได้แบบอีกยาวนะวิธีการใส่นะครับต้องเอาเจ้าตัวจุ๊บตัวนี้นะครับเป็นตัว เพิ่มแรงดันนะครับตัวปลายท่อตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับวิธีการใส่นะครับก็วางเข้าไปแบบนี้เลยนะวางให้ถูกฝั่งนะครับฝั่งนี้ไม่ใช่นะครับต้องวางฝั่งด้านนี้นะครับออกเสมอ นะถ้าใส่ผิดนะครับมันก็จะทำให้การสกัดเนี่ยไม่ดีนะครับ อ่ะแล้วก็ใช้ตัวฝาตัวนี้ปิดเข้าไปนะครับวิธีการดูว่าใส่ถูกหรือเปล่านะครับมันก็จะต้องแน่นนะครับเนี่ยแนบสนิทเลยนะแล้วก็สามารถที่จะหมุนคลายออกมาได้นะครับเพื่อสร้างแรงดันใหม่ๆนะครับในการที่จะทำให้กาแฟเนี่ยเกิดเป็นลักษณะของครีมมานะได้ตามที่เราต้องการนะครับแต่จะหมุนไปอย่างไรเนี่ยขึ้นอยู่กับการบดกาแฟด้วยนะครับว่าเราบดกาแฟเบอร์ละเอียดขนาดไหนนะครับอ่ะก็ประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวของบาสเกตที่จะใส่กาแฟเนาะ ตัวนี้นะครับบาสเกตตัวนี้ก็ จะใส่เป็นตัวนี้นะ
ก็คือเจ้าแผ่นกระจายน้ำนะฮะหรือบางคนก็จะเรียกแผ่นกรองน้ำก็สุดแท้แต่นะครับก็ให้เข้าใจว่าเป็นฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งมันจะประกอบเข้ากับ O-ring ตัวนี้อย่างนี้นะครับ
ก็วิธีการใส่นะครับก็ใส่เข้าไปใน O-ring อย่างนี้นะ นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่กลับไปแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราเอากาแฟใส่เลยนะครับกาแฟที่มาวันนี้ก็จะเป็นของปางขอนนะครับเป็นกาแฟเป็นคั่วเข้มพิเศษนะแล้วก็ บดมาแล้วนะ เราไม่ต้องไปบดเองเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะว่าออกมาเป็นยังไงนะ โดยประมาณสองช้อนนะครับคุณคูณหน่อยก็น่าจะเต็มแล้วนะ นี่เลยนะครับสองช้อนพูนๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่เข้าไป นะ วิธีการแต้มนะครับ ทำให้แน่น แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็น tamper ช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็กดให้เรียบ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเรียบแล้วนะครับ อืมแล้วก็ตัวนี้นะครับยาง O-ring ตัวนี้นะครับวิธีการใส่นะเดี๋ยว ใส่ให้ดูนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอายาง O-ring ตัวนี้ใส่เข้าไป O-ring นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัว bottom นะครับ ตัว กระบอกนะก็ใส่ลงไปแบบนี้เอาด้านนี้ขึ้นนะครับด้านที่มีตัวยางที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมานะแล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะ นะ เสร็จแล้วก็นี่เลยนะครับ ประกอบ อ่ะนะครับทีนี้ก็ได้แล้วนะครับ ตั้งแบบนี้ อ่ะแล้วก็น้ำร้อนนะครับเทลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร เข้าไปในกระบอกเลย นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะ แล้วก็เอาตัวก้านในการกดปั๊มนะครับใส่เข้าไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาแก้วใสนี้รองแทนแก้วตัวนี้นะครับเพราะแก้วตัวนี้จะไม่เห็นเนื้อของกาแฟนะครับเดี๋ยว ปั๊มเลยครับ พอได้ยินเสียงนะครับพอได้ยินเสียงเนี่ยแสดงว่ากาแฟมันโดนน้ำแล้วนะครับปล่อยมันสักนิดนึงสักสิบวินาที
เพื่อเป็นการ infusion นะครับหรือว่าการ blooming กาแฟนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย drip ก็จะรู้ดีนะครับคือการทำให้ตัวกาแฟเนี่ยคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการคั่วเนี่ยมาก่อนนะครับเพื่อจะสกัดกาแฟให้รสชาติดีขึ้นนะครับโดยประมาณก็สักสิบวินาทีก็ได้
แล้วเดี๋ยวเราก็กดเลย
อ่าน้ำกาแฟก็ไหลออกมาเป็นครีมาแบบนี้เลยนะก็สกัดกาแฟให้อยู่ในเวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับตามสูตรการสกัดเอสเปรสโซ่ที่ดีนะ แล้วก็รีดน้ำออกมาให้หมดนะครับอ่าเมื่อน้ำหมดแบบนี้แล้วนะครับก็สามารถเอากาแฟช็อตนี้ไปทำเครื่องดื่มได้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะดื่มแบบเพียวๆเป็นเอสเปรสโซ่อย่างนี้เลยก็ได้นะนี่เป็นไงก็ถือว่า สวยงามพอสมควรนะครับสำหรับเจ้า STARESSO SP สามร้อย นะ เดิมๆก็สามารถสกัดกาแฟได้ครีมมาเข้มๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าอีกแก้วหนึ่งจะเป็นแบบนี้ด้วยไหมนะเดี๋ยวลองหยิบให้ดูนะ อืมนะก็ใช้ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะติดตามสาระดีๆเรื่องเกี่ยวกับกาแฟนะครับก็สามารถติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับกาแฟแบบยาวๆไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ